สวัสดีค่ะ แม่สาวเชียงรายกับนายโอซาก้ากลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ลินกับพี่หมูจะพาทุกคนมาแถวย่านรัชดาค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาอยู่ที่ตลาดเดอะวันรัชดาค่ะ วันนี้ลินนะคะจะพาทุกคนมาทานหม่าล่าทั่งกันค่ะ ที่นี่นะคะ ลูกค้าจะเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าหม่าล่าทั่งอร่อยมาก ทุกคนติดตามกันได้เลยนะคะ
ผักเยอะ
บรอกโคลีเล็ก
<laughs>
ๆอะไรอร่อย
อันนั้นอร่อยลูกชิ้นกุ้งเมื่อกี้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดิฉันเอาสองอัน
ใช่ไหม
เออได้
ไม่เกาตัวไหน
ขีดละสามสิบห้าบาท ผัก ค่ะ
何
ไก่นะ
ไก่ปะ
เออ เผ็ด
โอ้โห
ของมิรินเนื้ออยู่ข้างล่าง ข้างในเนื้อ
นี่ปลาหมึก
ใช่ค่ะ เผ็ด
กลับบ้านที่ทานนี่จ้ะ
ที่นี่ค่ะ ทานด้วยกัน
จ้าจ้าร้อยยี่สิบเจ็ดจ้ะ
วันนี้จะพาพี่หมูมาทานหมาล่าค่ะ ตักมา อร่อย
ที่สุด
พี่หมูชิมสิ แต่ว่าน้ำจิ้มต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ อันนี้น้ำซุปยังไม่เผ็ดใช่ไหมคะ สดชื่นเหรอคะ เป็นยังไงบ้าง ว้าว น่าอร่อย
มีบะหมี่ไหม
ใช่ พี่หมูตักชิมของดิฉันดู ของพี่ดินมีบะหมี่ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเพราะว่าดิฉันทำให้
อ๋ออ๋ออ๋อโอชิ
จริงเหรอคะ สามีอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อย
น่ากินมากค่ะทุกคน โออิชิมาก อร่อยจริงๆเนาะพี่หมูเนาะ อร่อยอะ ดูสิเนื้อแบบน่ากินมาก อืม
อืมอืม
โออิชิ
うまい。
นูเทลล่าไหม
これは
พี่หมูจะกินอะไรนะ ขนม
あの、中国。
ซื้ออะไรนะคะพี่
คือกาแฟลาเต้ไง
กาแฟลาเต้ใช่ไหมคะ นี่มีขนมเยอะเลยเรา เบียร์นี้ไอศครีม พี่หมูมีอะไร ไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
คือชื่อ
ซูโรส
อืม
วันนี้มีไอติมกะทินะคะ แล้วก็ชูโรสค่ะแบล็คพิงค์อร่อยไหมคะ
อ่ามา
ไอศครีมกะทิ
これ何
<laughs> โออิชิ
卵ไก่ไก่
coconut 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 แล้วก็ไข่ โออิชิ เฉาก๊วยที่พี่หมิวชอบ อร่อยเนาะ วิดีโอเหรอคะ
วิดีโอครับ อร่อยไหม